สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นภาคของการที่จะมา ให้ความรู้เพิ่มเติมที่ตกหล่นไปนะครับ จากการแนะนำ User Interface นะครับ จากครั้งที่แล้ว เราอาจจะเรียก section นี้ว่าเป็น User Interface Part 2 Part 2 แล้วกันนะครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับผมก็จะมาแนะนำ Object พื้นฐานนะครับ อย่างตรงนี้เวลาเรา new Object ขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราเห็นตรงนี้ก็คือ Object ที่ชื่อว่า Cube นะครับ Cube ตัวนี้นะฮะ ครับก็จะเป็น Object พื้นฐานอันหนึ่งที่เวลาเราเปิด Blender ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเจอเขาทันทีนะครับ เพราะว่าเราเซฟตอนเขาน่าจะจำเรื่องของการเซฟ Ctrl U ตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งตอนนั้นที่เราเซฟเนี่ยมันจะมีตัวเขาเนี่ยนะยังวางอยู่ตรงกลางตรงนี้อยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ โดยส่วนมากแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนะครับ Object พื้นฐานนะครับ เดี๋ยวจะออกมาให้ดูแล้วกันนะครับ เอา Crosshair มาวางก่อนนะครับ add นะครับ add เนี่ยนะเวลาเราจะเพิ่มตัว Object นะครับหรือตัว Mesh เนี่ยเข้ามาใน scene นะครับ เราสามารถเข้ามาที่เมนู add นะครับ Mesh นะครับ Mesh ก็คือก็จะรวมนะครับ Object ที่อยู่ในเนี้ยนะครับ เราจะเรียกว่าเป็น Mesh ทั้งหมดนะครับ หรือว่าเป็น Object Polygon หรือ Object มาตรฐานในโปรแกรม 3D นั่นเองนะครับ เป็น Object ชนิดหนึ่ง ใน 3D นะครับ ว่างั้นนะครับ สิ่งที่สังเกตนะครับ ตอนนี้ Crosshair ตัว Crosshair หรือว่าตัวนี้จะเรียกว่า Cursor แล้วกันนะครับ เวลาเรา add ขึ้นมานี่นะครับ สมมติผม add plane สี่เหลี่ยมขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่า เมื่อ Crosshair ไปปรากฏที่ไหนนะครับ แล้วเมื่อจากนั้นมีการ add object เนี่ยจะไปเกิดณตำแหน่งหรือ position ที่ตัว cursor ตัวนั้นอยู่นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ หรือว่าเราจะกด Shift A ก็ได้นะครับ คีย์ลัด Shift A Mesh นะครับ ผมจะ add ตัวไหนดี Tube Tube นะครับทรงกระบอกขึ้นมาอันหนึ่งแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือ Object พื้นฐานนะครับ โอเค นะครับ ทีนี้ Object พื้นฐานเนี่ยนะครับ ตอนที่เรา add เนี่ยมันแล้วถ้าเราสังเกตอยู่อย่างหนึ่งทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้เดี๋ยวดูผมจะ add สมมติว่าผมจะ add UV sphere ขึ้นมาสักอันหนึ่งนะครับ UV sphere เนี่ยนะครับ โดยมาตรฐานแล้วนะครับ เวลาซอฟต์แวร์สร้างมาให้เราจากการที่เรา add เข้ามาเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีจำนวน segment ตรงนี้นะครับ segment ก็คือเส้นแนวตั้งของเขาเดี๋ยวเปิด display เป็น Y เนาะตามที่เราเคยแนะนำกันไปนะครับ เส้นแนวตั้งที่เห็นตอนนี้นะครับ ที่เราเห็นตอนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจำนวน segment นะครับ เส้นแนวนอนนะครับ นี่ก็จะเรียกว่าเป็น ring นะครับ เป็นเส้น ring นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถคือพอเรา add object แล้วเนี่ยแล้วเรายัง select อยู่เนี่ยเราสามารถที่จะเซตเขาได้นะครับเราอาจจะต้องการลดนะครับ ไม่ต้องการที่จะใช้เยอะ หรือว่าต้องการที่จะใช้ เท่าไหร่ตามความต้องการของเราเนี่ยก็สามารถจะปรับแต่งตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ ก็คือมันไม่ใช่เฉพาะเป็นแต่ไอตัว UV sphere นี้นะครับ ยังกระทำได้กับอย่างอื่นนะครับ เช่นนะครับ ขอ new กลับไปใหม่นิดนึงนะครับ เวลาลบ Object นะครับ เราจะใช้กดปุ่ม X นะครับ กดปุ่ม X หรือว่าใช้คำสั่งนะครับ Object นะครับ แล้วก็ delete เห็นไหมครับ หรือ hotkey ก็คือใช้ปุ่ม X นั่นเองนะครับ กด X นะครับ ก็ delete ออกไปนะครับ ตอนนี้ crosshair ของเราเนี่ยนะมันอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ เราก็สามารถดูได้จากหน้าต่าง property ตรงนี้นะครับ เราเรียกว่า 3D cursor นะครับ หรือบางทีผมจะเรียกว่า crosshair ติดมาจากเวอร์ชันก่อนๆนะครับ ก็คืออยู่ตำแหน่งที่ 000 ซึ่งการใส่ตรงนี้เราสามารถที่จะขยับเขาไปได้นะครับ ตามที่ต่างๆใน viewport นะครับ หรือถ้าเรากด Shift C นะครับ เขาจะกลับมาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ Shift C ก็ ใช้คำสั่งในการ align view นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือ center cursor and view all นะครับ ก็คือจะ view ทุกอย่างที่อยู่ในซีนแล้วก็ทำให้ cursor ตัวนี้กลับไปอยู่ที่จุด origin หรือระนาบที่ x 0 y 0 z 0 ก็คือตรงนี้นะครับ 0 0 0 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลอง add object อันอื่นเข้ามาดูซิว่ามันจะมีอะไรให้ปรับแต่งบ้างนะครับ อย่างเช่น คำว่า cone อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมี radius ก็คือความกว้างถ้าจะเอาบานนะครับ เอาบานเอาหุบเท่าไหร่นะครับจำนวน อะไรนะ vertex ตรงนี้ลองลดดูเห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นการเพิ่มนะครับนี่ เพิ่มด้านขึ้นไปอย่างนี้นะครับ จะให้มี cap ไหม cap คืออะไร cap ก็คือตรงนี้นะครับ cap ก็คือ ฝานะครับ จะมีการปิดไหมถ้าเราติ๊ก cap end นะครับ ก็จะมีฐานโผล่ขึ้นมาแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้พอเรา left จาก Object ไปแล้วนะครับ กด A คือไม่ select ใดๆเนี่ยนะครับไอการข้อมูลการเลือกพื้นฐานนั้นก็จะหายไปแล้ว select อีกทีนี่คือ จะไม่มีแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเราน่าจะ สามารถสร้างเขาได้ตอนที่เขาเกิดขึ้นนะครับ หรือว่าอาจจะเซตได้ก็ไม่รู้แหละนะฮะแต่ผมค่อยๆไปหามา ตรงนี้ก็ยังไม่เคลียร์เหมือนกันนะครับ เป็นสิ่งที่ยังไม่ชอบใจอยู่นะครับ จริงๆ ถ้าเรายังไม่ได้ modify หรือเปลี่ยน convert ไปเป็นอย่างอื่นมันควรจะปรับได้นะผมว่า นะครับ ทีนี้นะครับ หลาย ๆ อย่างนะครับบางที เราจะแนะนำให้รู้จักจุด pivot นะครับ pivot ก็คือจุดศูนย์กลางของ object นะครับ ก็คือ ตอนนี้นะครับ pivot ก็คือมันจะเป็นจุดก็คือใน object 1 object เนี่ยจะมีจุด pivot 1 จุดนะครับ จุด pivot ตรงนี้นะครับเราสามารถนะครับที่จะย้ายได้นะครับ คืออย่างเงี้ยถ้าเรามองจากแนวระนาบแล้วเนี่ยเขาจะอยู่อย่างสมดุลนะครับ ก็คืออยู่ตรงกลางของ Object เลยนะครับ แต่สมมติในกรณีที่เราต้องการที่จะย้าย pivot ในเหตุผล เช่น สมมติว่าเราต้องการ จะหมุน Object อย่างเช่นเราทำบานพับประตูเนี่ยนะครับบานพับประตูเนี่ยก็จะรู้ว่าจุดหมุนของประตูเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ เราอาจจะทำได้โดยการที่เราจะย้ายจุด pivot ไปนะครับ Pivot ไปเนี่ยนะครับ เราอาจจะทำได้โดยการนะครับ ดูตอนนี้คือตอนนี้ยังอยู่กลาง Object นะตอนนี้ผมอยู่ในมุมของ Right View นะครับมุมด้านข้างนั่นเองนะครับ สิ่งที่เราจะย้ายนะครับ ก็จะมีเรื่องของ cursor เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็คือเป็นการ align นะครับ ผมจะเข้าสู่ Object Mode นะครับ ตอนนี้ยังไม่ติ๊กเลือกแล้วผมก็จะเลือก Vertex นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะสั่งให้เจ้าตัว 3D cursor ตัวนี้นะครับ ไปอยู่ที่ select นะครับ เราก็จะทำได้โดยการ align เดี๋ยวนะครับ ไม่ใช่เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่ง น่าจะอยู่ในเรื่องของการอะไรเอ่ย select ไหมเดี๋ยวนะครับ transform นะครับ ตรงนี้นะครับ transform เราก็บอกว่า นิดหนึ่งอ่ะเรื่องของ snap ครับตัวที snap นะครับ เราก็จะสั่งให้นะครับ ตอนนี้เราคือโจทย์ของเราเนี่ยเราจะให้ 3D cursor เนี่ยไปอยู่ณจุดที่เรา select ที่เรา select ก็คือเรา select จุด pivot ด้านหนึ่งทางด้านซ้ายของ object ก็คือตอนนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับ เราก็จะสั่งให้ cursor ตัวนี้นะครับ วิ่งไปอยู่ที่ select นะครับ พอเราคลิกปุ๊บนะครับ cursor ก็จะย้ายมาตรงนี้เห็นไหมครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ cursor เนี่ยได้มาอยู่ตรงริมนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะย้ายจุด pivot นะครับ ก็คือมีการ set origin ได้นะครับ object นะครับเราก็บอกว่าให้ตัว origin ตัวนี้นะครับ จุด origin ก็คือเจ้าจุดนี้นะครับ ไปอยู่ที่ 3D cursor นะครับ ก็บอกว่า origin เนี่ยไปที่ 3D cursor ปั๊บแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเวลาเราอย่างในกรณีนี้เราจะทำการ animate สมมติว่าของกล่อง เดี๋ยวบีบสักนิดนึงเนาะให้มันดูสมมติว่าเราจะทำ animate คือการ movement ของประตูเนี่ยนะครับ ประตูมันไม่ได้บิดอยู่ตรงกลางนะครับ อย่างเงี้ย นะครับ เห็นปะ อย่างนี้ จะดูด้าน top view นะครับ top view แบบนี้เป็นต้นนะครับ เซตกลับให้มันไปอยู่ที่ศูนย์ก่อนนะครับ อันนี้เป็นยกตัวอย่างนะผมอาจจะพูดงงๆนิดนึงก็ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะย้ายกลับไปได้ยังไงนะครับ เราย้ายกลับไปแล้วเราจะต้องเอา cursor ย้ายกลับไปไหมอันนี้ไม่นะครับ เราสามารถสั่งได้เลยนะครับ สั่งไปโดยตรงได้เลยว่า transform นะครับ แล้วก็บอกว่าให้ origin เนี่ย to geometry นะครับ geometry ก็คือตอนนี้ก็คือไอ้ geometry เนี่ยก็คือหมายถึงไอ้ mesh ที่เราไอ้ตัวบานประตูสี่เหลี่ยมนี่แหละที่เรา select นะครับ origin to geometry เนี่ยก็คือว่าสั่งให้จุด origin ตรงนี้ไปอยู่นะครับ ตรง volume ตรงกลางของ object เลยนะครับ ตรงกึ่งกลางของ object แบบนี้นะครับ นี่ก็เราก็จะสามารถเซตกลับมาได้นะครับ เป็นต้นนะครับ ทีนี้นะครับจุดในการหมุนอย่างเช่นสมมุติว่า เราก็จะสามารถทำได้อย่าง top view นะครับ กด 5 นะครับ สมมุติว่าตอนนี้นะครับตรงนี้นะครับเราก็บอกว่ามันเป็นจุดที่ว่า pivot center of the rotation and scale นะครับก็คือเวลาเราจะ rotation จะ scale หรือจะ move อะไรเนี่ยก็จะอ้างจุด pivot ตรงนี้นะครับแต่ในบางกรณีที่เราต้องการที่จะสมมุติว่าเราต้องการที่จะ อะไรดี copy นะครับเป็นวงรอบอย่างเงี้ยนะฮะเราอาจจะ ใช้การอ้างอิงของ 3D cursor แบบนี้นะครับคลิกนะครับแล้วเราก็บอกเขาว่าตอนนี้นะเราจะหมุนนะแต่ว่ามาอ้างอิงที่ 3D cursor ก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นแล้วก็ Shift D Shift D ลืมไปยังไม่รู้นะครับ Shift D ก็คือการ duplicate นะครับ duplicate หรือก็คือการ copy นั่นเอง อย่างนี้นะครับ Shift D แล้วก็ กดปุ่ม R นะ rotation นะกด Z ก็คือ rotation รอบแกน Z อย่างนี้นะครับเป็นต้น หรือเราอาจจะใช้ 3 เลือก 3 อันเลยนะครับแล้วก็ Shift D นะครับ Shift D ก็คือการ duplicate นะครับ แล้วก็หมุนรอบแกน Z มาแบบนี้ คือ Shift D นะครับแล้วก็คลิกขวาไปก่อนทีหนึ่งนะครับ แล้วก็หมุน นะครับ จริงๆเนี่ยมันมีเทคนิคในการสร้าง array ที่เป็นวงกลมแบบนี้นะครับจากคำสั่ง array เนี่ยมันก็สามารถทำได้นะครับแต่ในตรงนี้เราอยากจะ sample ให้เห็นว่าไอ้เจ้า 3D cursor เนี่ยมันจะมีบทบาทมาช่วยงานเราได้ยังไงอะไรทำนองนั้นนะครับ <coughs> ทีนี้การ set origin ไปแล้วเนาะทีนี้ การ align object ใช่ไหม ปึ๊บ ทีนี้นะครับเราจะลองมีการ align object มี trick นิดนึงนะครับก่อนจะจบไปนี้นะครับอันนี้เป็น tutor สั้นๆนะครับ คือปกติเนี่ยฮะเวลาเราอยู่ในมุมคาเมล่าใช่ไหมเราอยากจะได้มุมดีๆเนี่ยเราต้องมีการกด มีการย้ายคาเมล่าไปอย่างเงี้ยนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องย้ายกลับมาที่ active element นะครับ ก็คือ select ตัวไหนก็เคลื่อนย้ายตัวนั้นนะครับ กว่าเราจะ ย้าย Camera ไปในมุมที่เราต้องการเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างจะยาก มันไม่ฟรีนะครับ เท่ากับการที่เราบังคับมุมใน view perspective อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ สมมติว่าเราอยากจะได้มุมนี้นะครับ เราซูมเข้าไป อย่างเงี้ยนะฮะ มันจะดูเสรีกว่า แล้วเราบอกว่า เฮ้ย อยากจะให้มุมนี้เป็นมุมของ Camera เราเลือกว่ามุมนี้เป็นมุมที่เราสามารถทำได้นะครับ โดยการที่ใช้ view นะครับ แล้วก็ Camera นะครับ แล้วก็บอกว่า set active ครับ ไม่ใช่ ตรงนี้นะครับ align นะครับ จัดเรียง Camera ที่ active อยู่เนี่ย to view นะคือ view ปัจจุบันที่เรากำลังทำอยู่ ที่เรากำลังอยู่ณปัจนี้นะครับ พอคลิกปุ๊บ เห็นไหมครับ Camera จะกระเด้งมาอยู่ในวิวนี้เลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นติวเตอร์สั้นๆนะครับ ที่เข้ามาเสริมนิดนึงนะครับ โอเค แล้วไว้พบกันในโอกาสหน้านะครับ